งานเมื่อคืนเขามีหมอลำด้วยนะทุกคน เขามีหมอลำด้วย ใดๆแล้ว เนี่ยแหละคนโก้เขาแบบได้บ้านได้รถได้อะไรมาเขาไม่ลืมที่จะขอบคุณคนที่แบบ เดินร่วมทางมากับน้องไม่ว่าจะปายไม่ว่าจะแบบคนที่ให้โอกาสพี่สิงห์เนาะ FC อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ลืมเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะแบบว่าพูดขอบคุณอะไรก็แล้วแต่พี่สิงห์พี่ออน ปาย พี่สิงห์พี่ออนครอบครัวแล้วก็ปายแล้วก็ FC เขาไม่เคยคิดที่จะลืมเลยแต่เมื่อคืนนี้แบบใดๆแล้วเขาจ้างหมอลำมาไงเอ็นดู เอ็นดูมากแล้วคนเยอะนะคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆแล้วแบบว่า ก็นั่นแหละน้องก็จ้างมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดู ฉลองบ้าน <laughs> ฉลองบ้านใหม่ น่ารักเขาน่ารักเขาแบบ เนาะ ตื้นตันแทนดีใจแทนแล้วเขาก็ไปเปิดเวทีหมอลำด้วยนะจ๊ะเมื่อคืนเนี้ย ใดๆแล้วคนโก้ไปเปิดงานให้ตัดริบบิ้นผู้ใหญ่บ้านไง ผู้ใหญ่บ้านไปตัดริบบิ้นเออไม่ใช่สิเขาแทนตัวเขาว่าเป็นอะไร นั่นแหละ หัวปลาทองจริงๆเลยสมองปลาทองคือแบบเออ ทุกคนน้องน่ารักมากน้องน่ารักมากเขากันเองกับทุกคนเนี่ยคนโก้เขากันเองเขาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านจริงๆ
ขึ้นมึงไหนนี่ ขึ้นมา โอ้ย โอ้ยนักดนตรีคือสิบ่มีเรื่องกับนักดนตรีบ่เนาะห้องนี้เนาะ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมา เอามา นี่ ทำท่าบอกเพิ่นว่าจะขึ้นมาเปิดซื้อร้องอันซื้อๆดอกพี่น้องที่แท้อยากร้องเพลง
เก็บกดบ่
เก็บกด
อ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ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  ฝากเนื้อฝากตัวในเด้ออาจารย์เด้อ มือหนาฟ้าไม้ขันขาดนักร้องหมอลำฝากนุกธนดลคนนี้ไว้นะเด้อ เดี๋ยวดิคอย อ่ะแม่มาอยู่กลางนี่ อยู่กลาง เอาพิธีกรดำเนินรายการ
ฮะ
ดำเนินรายการ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมอุ้ย อ่อนซ่อนหลายพี่น้องครับผมมือนี้คนหลายแน่เนาะ งานฟรี <laughs>
โอ้ย
อ่ะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับผมที่ชมผ่าน stream live เพจอะไรครับ
ครับผม นุกธนดลเดย์ครับผมเป็นเพจวันเกิดก็เลยเอามาไล่ในมือนี้
โอเคครับผมขอบคุณทีมงาน stream live ด้วยภูไทยสตูดิโอครับ
ครับ ครับ
และครับมือนี้ได้
ครับ
หมอลำวงใหญ่ครับผม
มาอยู่กลาง
หมอลำสุดสแนนโอ้ยหมวนสื่อนวลเซี่ยวปกติเลยพี่น้องครับผม13 14เห็นคิวเพิ่นว่าง ก็เลยโทรหาเวิง
ครับ
โอ้พี่ครับสองมือนี่ผมหยุดนะครับผมขอพักก่อนนะ โอ้สิเอาผู้ใดละมาบัดนี้
จริงๆวันนี้เป็นวันหยุด
ของวง
ของ วงของหมอลำสุดสแนนนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณหมอลำสุดสแนนมากๆเลยนะครับที่มางานนี้นะครับผม
ครับ แมนครับ ผมก็เลยว่า หมู่บ้านเพิ่นเรียนอยู่โคราช
ครับ
มื้อนี้สิกลับกาฬสินธุ์โอ้ยผ่านอยู่ แวะกินข้าวกินน้ำจักหน่อย
<laughs> โอ้ย บ่ได้กินนอดเขา
ฮะ เฮ้ย
ไหนล่ะแม่ครัวผู้ใดล่ะเอ้า
แม่ครัวแม่ครัว
คือเสียหน้าครับ
เฮ้ยเนาะ
ได้กิน ข้าวบ่ไอ้ ได้อยู่เบาดีๆเด้อ
กินข้าวแล้วเหลือแต่กินข้าวเนาะบัดเนาะ ถ้าจะเข้าครับผมอ่ะ
นั่นนะ
เดี๋ยวเชิญ
ครับ
ทางทีมงานเจ้าภาพแล้วกันครับผม
นี่ เจ้าภาพไง
เจ้าภาพใหญ่ครับ
เปิด ไอ้ให้เล่า กาวโอวาทเองจังหน่อย แต่ว่าวัยรุ่นมาท่านมา
เหลืออยู่น้อยเดียว
ครับ
ว่าสียางลงไปที่ ว่าเป็นสีเว้ากันอยู่สองคน กายังขอบคุณครับที่ยังมองเห็น เจ้าภาพครับขอบคุณครับอาจารย์ปอบครับขอบคุณนุ๊กธนดลครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ วงหมอลำนะครับสุดสแนนนะครับ ผมก็ เข้าใจผิดเหมือนกันว่าเขาคือว่าเขาจ้างหมออันพะนะ
ครับ
หมออันตุ่มห้วมกาฬสินธุ์คือบ่มีสื่ออยู่จังหม่วงซะเด้
อ๋อ <laughs>
คือว่าสุดสแนนมันเมียนบ่เท่าเขาจ้างถือจ้างผิดพะนะ
โอ้
ก็เลยผู้แล้วประกล้าศยางมาถามเด้ย่านอาจารย์นักดนตรีเขาเจ้าเฮ็ดนี่กับเมียมาแห้งแล้ว
ครับ ครับผม
ย่านนี้เขาตีบากเอาเจ้าภาพอ่ะ
<laughs>
บอกน้องนุ่งเขาเปิดเครื่องลำโพงอยู่พุ่น
ผมขอโทษแทนพอผมได้แล้วออกนอกเรื่องจะน้อยครับผมพี่น้องครับ
เอาไม่เอินมาถาม
อ่ะต่อครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยครับ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับแล้วก็ฉลองบ้านใหม่ไปตัวแต่ยังไม่เสร็จ 100% นะครับของน้องนุกนะครับลูกหลานบ้านคนงามเฮ้านะครับก็ขอบคุณพี่น้องอาจจะไม่ได้เรียนเชิญทุกหลังคาเรือนนะครับ
ครับ
แต่ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮ้าที่มาอวยพรนะครับมาให้พรเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เป็นไปด้วยดีด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็น้องเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมื่อไม่ประมาณชั่วโมงนะครับ เจ้าของบ้านนะครับวันนี้ก็ขอฝาก นะครับไปยังลูกๆหลานๆนะครับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับวันนี้ จากเคยใจร้อนนะครับมาวันนี้ บ่อยากให้เต้นแคบๆญาติมันเหยียบตีนกันก็เลยจัดหมองกว้างให้เต้นเลย
อ๋
ให้พี่น้องบ้านเฮาผู้เพิ่นมักเบิง
อ
มักสนุกสนาน มักมาชมศิลปะการแสดงของวงดนตรีวงหมอลำได้เบิงเต็มอิ่มงูเต้นก็เต้นเหยียบกว้างๆว่าเสด็จไปเหยียบ
ครับผม
ซ่านดังผู้เฒ่าบาปีก นะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรนะครับกระทบกระทั่งกันนะครับ ลูกๆและหลานฝากไปยังวัยรุ่นทุกคนนะครับก็ขอโทษขอโพยกันนะครับอย่าวันนี้ขอนะครับอย่าให้มีเรื่องมีราวนะครับมีวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมา รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับพร้อมกับคณะของผู้นำหมู่บ้านเราผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับก็ขอบคุณมาก นะครับก็ขอให้วันนี้งานให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสนุกสนานก็อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ้งได้ม่วนได้สนุกมีความจะโล่งใจหลังจากสนุกมื้อนี้แล้วมื้ออื่นสิทุกข์เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเขาบ่ทันเกี่ยว เพราะว่าเคือกมื้อนี้สีเบิ้งหมอลำ
โอ้
สันเดย์เดี๋ยวนี้เข้าใจเบิดส่วนสุเนียวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกอย่างราบรื่นและเป็นไปด้วยดีขอบคุณนะครับน้องนุ๊กธนดลวันนี้ได้มาพบปะพี่น้อง ของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณเจ้าภาพครับ
ครับผม ครับก็นะฮะอีกหนึ่งครั้งครับอยากจะขอพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับอยากจะให้ ที่เราจ้างหมอลำสุดสแนนมาวันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ อยากจะให้มีความสุขนะครับไม่ใช่ว่ามาเล่นได้สักแป๊บนึงแล้วก็ตีกัน
ครับผม
อันนี้เฮาบอสนับสนุนนะครับผมเล่นให้มีความสุขเต้นได้แต่ว่ายังมีเรื่องกันนะครับอันนี้ขอนะครับผมเด้อพี่น้องเด้อ
กินได้ครับผมเราครับผมคันกินเป็นกินเป็นสังคมเด้
ครับ
คันกินว่าเป็นแล้วมันจะเกิดสงครามเสียเลย <laughs>
บอกขึ้นหมอลำเนาะ
ฮะ
บอกขึ้นหมอลำเนาะ
อยากเป็นหมอลำแต่หน้าตาว่าไห้เลย
เออ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวเรียนเชิญ
ครับผม
พ่อกับแม่กับน้องลงเวที
พักผ่อนเพราะว่าตะเศร้าแล้ว
ให้คอยลองจังน้อยได้บ่
ฮะ
หมอลำให้คอยลองจังน้อยได้บ่
เอาเลยสิ
เอาเลยให้คอยลองจังน้อย ที่คอยขึ้นมานี่เพราะเป็นอย่างเด้พี่น้อง
ครับเป็นยังครับ
ที่ผมขึ้นมานะตอนเนี้ยผมแค่แกล้งบอกว่าผมอยากจะขึ้นมาเปิดงาน
โอ
แต่จ้ริงๆแล้วอยากจะมาร้องเพลง นานๆทีหมอลำสุดสแนนมา
ครับผม
หมออั๋นหมอลำสุดรอมา ให้คอยลองก่อนแล้วซะ จังรอก่อน
ก็ได้
โอ้ สมัยมันบวชผมก็ซึกตินั่น เอา ให้คอยลองเพลงไหนเจ้าของนักดนตรีเลย
ฮะ
เจ้าเชคอยลองเพลงไหนเจ้าของนักดนตรีเลย